ส่วนข่าวนี้สำคัญครับคุณผู้ชมการเมืองต้องติดตามกันนะครับและหลายๆคนก็อาจจะพอเห็นข่าวในโลกออนไลน์ละมีการยุบสภาเรียบร้อยแล้วนะครับประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วหลังจากนี้ก็จะเดินหน้าจัดการเลือกตั้งกันแต่จะเป็นวันไหนเดี๋ยวกกต.จะประชุมกันกำหนดวันวันพรุ่งนี้ครับ พระราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกและให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไปในวันที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศกำหนดซึ่งต้องไม่น้อยกว่า สี่สิบห้า วันแต่ต้องไม่เกิน หกสิบ วันนับตั้งแต่วันที่พระราชกฤษฎีกานี้ใช้บังคับนะครับ ด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยว่าต้องขอขอบคุณทุกคนรวมถึงสภาด้วยที่ได้ร่วมทำงานกันมา สี่ ปีขอขอบคุณที่ช่วยกันทำเพื่อประเทศชาติและประชาชนของเราไม่ได้ขัดแย้งอะไรกับใครทั้งสิ้น ส่วนหลังจากนี้พรรคร่วมรัฐบาลจะเดินหน้าทำงานอย่างไรบ้างนายกบอกว่าก็ทำงานเหมือนเดิมเรื่องการทำงานไม่เกี่ยวกับการเมือง เมื่อนักข่าวถามย้ำว่าต้องมาลงแข่งขันในสนามการเลือกตั้งนะพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าสนามการเลือกตั้งก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งต้องรู้จักแยกแยะครับ
พอใจไหมเหรอ ถ้าถามผมผมผมตอบไม่ได้หรอกเพราะต้องถามประชาชนเขาพอใจหรือเปล่า เขาได้รับอะไรไป มากน้อยเพียงไรเขาเห็นหรือเปล่าหรือเขาไม่สังเกตเห็นก็ไม่รู้กัน ก็ฝากไปดูด้วยแล้วกันเราก็ทำอะไรไปเยอะแยะพอควรนะหลายปีที่ผ่านมา
หลังจากให้สัมภาษณ์แล้วพลเอกประยุทธ์ก็ร่วมถ่ายภาพกับสื่อมวลชนประจำทำเนียบรัฐบาลแบบนี้เป็นที่ระลึกด้วยนะครับนี่คุณอาทิตย์กาลายเงินก็อยู่ในเฟรมด้วยนะ
ค่ะ บรรยากาศก็คึกคักนะคะมีแอบแซวท่านนายกนิดนึงเหมือนกันนะ
ครับ
คุณผู้ชมคะด้านนายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งได้หารือกับอาจารย์วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีนะคะเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายในมาตราหนึ่งหกเก้าทั้งเรื่องของการลงพื้นที่หาเสียงของคณะรัฐมนตรีรักษาการเพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างเรียบร้อยเมื่อถามว่ามีพรรคการเมืองไปร้องศาลปกครองให้ไต่สวนฉุกเฉินกรณีการประกาศแบ่งเขตเลือกตั้งกังวลว่าจะทำให้วันเลือกตั้งขยายออกไปหรือไม่นายแสวงกล่าวบอกว่ากกต.เดินตามรัฐธรรมนูญหากมีการไต่สวนฉุกเฉินก็คงต้องรอดูว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรและในวันพรุ่งนี้กกต.จะได้มีการนัดประชุมเพื่อกำหนดวันเลือกตั้งนะคะซึ่งขณะนี้ทางกกต.ก็ได้มีการเตรียมความพร้อมไว้ทุกด้านแล้วค่ะเดี๋ยวรอความชัดเจนอีกทีหนึ่งนะคะ
อย่างที่เรานำเสนอกันไปนะครับว่ากรณีที่มีการยุบสภาหรือว่าอยู่จนครบวาระเนี่ยจะส่งผลต่อวันเลือกตั้งนะเพราะว่ากำหนดกรอบเวลามันจะไม่เท่ากันในเมื่อนายกรัฐมนตรีประกาศยุบสภาแล้วแบบนี้หลังจากนี้ไทม์ไลน์เป็นอย่างไรขั้นตอนการดำเนินงานการจัดการการเลือกตั้งเป็นอย่างไรมาดูกันครับ กรณีที่มีการยุบสภานะครับวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการเลือกตั้งทั่วไปจะต้องไม่เกินหกสิบวันนับตั้งแต่วันยุบสภาหลังจากนั้นห้าวันกกต.จะต้องประกาศกำหนดวันเลือกตั้งรวมถึงวันรับสมัครและเมื่อปิดรับสมัครแล้วไม่เกินเจ็ดวันกกต.จะต้องประกาศบัญชีรายชื่อผู้สมัครสส ต่อมากกต.จะประกาศกำหนดหน่วยเลือกตั้งและบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก่อนถึงวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า วัน โดยกกต.จะส่งหนังสือแจ้งเจ้าบ้านให้ตรวจสอบรายชื่อก่อนถึงวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า ยี่สิบ วันท่านสามารถแจ้งเพิ่มชื่อหรือว่าถอนชื่อก่อนถึงวันเลือกตั้งได้ไม่น้อยกว่า สิบ วันนะครับ ขณะเดียวกันกกต.จะสรรหาและแต่งตั้งคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งให้เรียบร้อยก่อนถึงวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า ยี่สิบ วันและหากมีการเปลี่ยนแปลงหน่วยเลือกตั้งจะแจ้งให้ประชาชนทราบก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า สิบ วัน ส่วนใครที่ไม่ว่างไปใช้สิทธิ์ในวันเลือกตั้งกกต.จะประกาศวันลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าในเขตเลือกตั้งและนอกเขตเลือกตั้งแต่ว่าสำหรับใครที่ไม่ว่างไปใช้สิทธิ์จริงๆเลยนะครับสามารถแจ้งเหตุเพื่อป้องกันการเสียสิทธิ์ทางการเมืองได้ภายในเจ็ดวันครับ